มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย ธรรมบทความว่า บุคคลพึงทำตน ให้ตั้งอยู่ในคุณอันสมควรเสียก่อน พึงพร่ำสอนผู้อื่นในภายหลัง จึงจะไม่เศร้าหมอง หากว่าภิกษุ พึงทำตนเหมือนอย่างที่ตนพร่ำสอนคนอื่น ภิกษุนั้นชื่อว่าฝึกตนดีแล้ว เพราะได้ยินว่า ตนแลฝึกได้ยากที่สุด มีเรื่องเล่าว่า มีกุลธิดาท่านหนึ่งในเมืองสาวัตถี มาขอบวชเป็นภิกษุณี มาบวชแล้วเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยได้ ระยะหนึ่งเท่านั้น จากนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจ บำเพ็ญสมณธรรม ซึ่งเป็นภารกิจหลักของผู้บวชเข้ามา เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง จิตใจท่านคิดถึงแต่การแสวงหา ลาภสักการะ ญาติโยมอุปถากถวายของดีๆมา ก็มักอวดภิกษุณีรูปอื่น แม้กระทั่งการบิณฑบาต ก็ไม่ชอบไปกับหมู่คณะ ได้แยกเดี่ยวออกไปบิณฑบาตตามลำพัง ในสถานที่ที่ภิกษุณีรูปอื่นๆไม่ไปกัน วันหนึ่งมีชาวบ้าน นำอาหารประณีต อร่อยอร่อยมาใส่บาตรท่าน ครั้นกลับถึงวัด และได้ฉันบิณฑบาตนั้นแล้ว ก็เกิดติดใจในรสขึ้นมา จึงมีความคิดไม่อยากให้ภิกษุณีรูปอื่นรู้แหล่ง เพราะกลัวจะไปแย่งบิณฑบาตกับตน อาจจะทำให้พลาดโอกาส ที่จะได้อาหารอันประณีตอีก จึงตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับภิกษุณีทั้งหลาย ได้ชี้ถึงโทษของสถานที่ อันหวงแหนของตนว่า มีถนนสายหนึ่ง ไม่เหมาะกับการเดินบิณฑบาต เพราะเต็มไปด้วยช้างม้าและสุนัข พวกท่านไม่ควรหลงเดินเข้าไป อาจทำให้ได้รับอันตรายจากสัตว์เหล่านั้นได้ เที่ยวพูดกับภิกษุณีทั้งหลายทุกวัน จนภิกษุณีนั้นไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไป เมื่อเหตุการณ์ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ ภิกษุณีรูปนี้ก็เดินบิณฑบาต อย่างปลอดโปร่งสบายใจ แต่เหตุการณ์ที่พูดข่มขู่ภิกษุณีรูปอื่นเอาไว้ ก็ได้เกิดขึ้นกับท่านจริงๆ คือ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินบิณฑบาตตามปกติ เหมือนทุกวัน ก็มีแพะตัวหนึ่ง วิ่งเข้ามาขวิดท่านอย่างแรง แต่บาตรหลุดมือ ขาซ้ายหัก ล้มลงข้างถนน ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ฝ่ายชาวบ้านได้ยินเสียงร้อง จึงได้เข้าไปช่วยกัน ปฐมพยาบาลประสานกระดูกให้ จากนั้นช่วยกันยกขึ้นแคร่ นำส่งถึงที่พักของท่าน ภิกษุณีทั้งหลาย ยังเป็นปุถุชนอยู่ ทราบเรื่องเข้า ก็หัวเราะเยาะ และติเตียนว่า ภิกษุณีรูปนี้เนี่ย เอาแต่เที่ยวบอกเขาว่าอย่าเข้าไปบิณฑบาตแถวนั้น มันอันตราย แต่ตอนกลับเข้าบิณฑบาตทุกวันน่าสงสารจริงๆ ความโชคร้ายของท่านน่ะ ไม่ได้จบลงเพียงแค่กลุ่มของภิกษุณี กลับแพร่สะพัดกันไปถึงหมู่ภิกษุ อย่างรวดเร็ว และก็ได้เป็นหัวข้อสนทนา ในธรรมสภาของเย็นวันนั้นว่า ท่านทั้งหลาย ท่านทราบข่าวภิกษุณี ถูกแพะขวิดขาหักไหม ภิกษุณีรูปนี้ เอาแต่สั่งสอน ตักเตือนผู้อื่น แม่ก็ไปบิณฑบาตที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายจำนวนมาก แต่ตนเองกลับเข้าไปบิณฑบาตรูปเดียว ทำให้ถูกหามออกมา ขณะพูดคุยกันนั้น พระบรมศาสดา ก็เสด็จมาถึงธรรมสภาพอดี ได้ตรัสถามว่า พวกเธอกำลังพูดคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ครั้นพวกภิกษุ กราบทูล เรื่องที่กำลังพูดกันอยู่ให้ทรงทราบ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ชาตินี้เท่านั้น ที่ภิกษุณีรูปนี้เนี่ย มัวแต่พูดสั่งสอนผู้อื่น แต่ตนเองกลับไม่ทำอย่างที่สั่งสอนเขา จึงต้องประสบกับหายนะเข้าเสียเอง เมื่อพวกภิกษุอยากฟัง เรื่องในอดีตของภิกษุณี จึงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ ถือกำเนิดเป็นนก อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ พอโตขึ้นก็ได้เป็นจ่าฝูงของนกหลายร้อยตัว ในนกฝูงนี้ มีนางนกจันทานตัวหนึ่ง ได้ปลีกตัวออกไปหากินตามลำพังถึงป่าลึก ซึ่งเป็นทางสัญจรของมนุษย์ ที่ใช้เดินทาง ทำการค้าขาย แลกเปลี่ยนกัน ไม่เคยว่างเว้นแต่ละวัน ฉะนั้น เมื่อนางนกไปจิกกินข้าวเปลือกบ้าง เมล็ดถั่วบ้าง และธัญพืชต่างๆ ที่ล่อนจากเกวียนจนอิ่ม ก็เกิดความคิด ไม่อยากให้นกตัวอื่นมาหากินแถวนี้ กลัวจะแย่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของตน จึงได้บินเข้าไปพูดคุยกับนกตัวอื่นว่า ไม่ไกลจากป่าแห่งนี้ มีทางสัญจรอยู่ในป่าลึก ที่พวกมนุษย์ ได้ใช้เป็นเส้นทางทำมาค้าขายกัน พวกท่านไม่ควรเข้าไปหากินบริเวณนั้น มันอันตรายเกินไป ช้างม้าก็มาก โคก็ดุร้าย ยิ่งนกตัวไหนบินช้าอืดอาด ก็ยิ่งไม่สมควรก็ไปหากินแถบนั้น เดี๋ยวจะโดนเหยียบโดนทับตายเสียเปล่าๆนางนกจันทานที่บอกอย่างนี้นะเป็นประจำ ทำให้ได้ชื่อใหม่ในเวลาต่อมาว่า อนุสาสิกา แปลว่าผู้ตามสอนนกตัวอื่น วันหนึ่ง ขณะที่นางนก กำลังจิกกินข้าวเปลือกอย่างเพลิดเพลิน หูก็ได้ยินเสียงเกวียนกำลังแล่นมาอย่างรวดเร็ว จึงเหลียวมาดู ก็คิดว่าเกวียนยังอยู่อีกไกล ว่าจะเป็นต้องบินหลีกทางให้แต่เนิ่นๆให้เกวียนใกล้มาถึงตัวเสียก่อนจึงค่อยหลีกทางให้ แล้วก็จิกกินต่อไปเรื่อยๆพอเกวียนแล่นมาจวนเจียนใกล้จะถึง ก็รีบบินขึ้น แต่ก็ไม่ทันการ นางนกได้ถูกล้อเกวียนทับ แยกร่างออกเป็นสองท่อน นอนตายอย่างอเนจอนาถข้างทาง ฝ่ายนกโพธิสัตว์ ไม่เห็นนางนกหลายวัน ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝูง จึงเรียกนกทั้งหมดมาประชุม แล้วซักถามว่า พวกท่าน เห็นนกอนุสาสิกากันบ้างไหม ก็ทราบว่า ไม่มีนกตัวไหน เห็นนางนกอนุสาสิกาเลย ญานกจึงได้ให้นกทั้งหมด ช่วยกันแยกย้ายออกตามหา จนกระทั่งนกกลุ่มหนึ่ง บินไปพบร่างของนางนกอนุสาสิกา ที่นอนตายอยู่ข้างทางเกวียน ก็พากันบินกลับมารายงานให้พญานกทราบ นกโพธิสัตว์ฟังแล้วก็กล่าวขึ้นว่า นางนกอนุสาสิกา ได้แต่พร่ำสอนแต่ผู้อื่น แต่ตนกลับไม่ทำอย่างที่พูด จึงต้องถูกล้อรถบดขยี้ขาดเป็นสองท่อน นอนตายอยู่ที่หนทางใหญ่ พระบรมศาสดา ครั้นตรัส เรื่องนี้จบลง ก็สรุปชาดกว่า นางนกอนุสาสิกาในครั้งนั้น ได้เป็นภิกษุณีขาหักในบัดนี้ ส่วนนกจ่าฝูง ได้เป็นเราตถาคต นกบริวารทั้งหลาย ได้มาเป็นพุทธบริษัทในบัดนี้ จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า ใครก็ตาม เมื่อถูกความโลภครอบงำ จะทำให้มีความตระหนี่หวงแหน ใจจะไม่เปิดกว้าง แล้วก็ทำให้ขาดสติ ยับยั้งชั่งใจ ทำอะไรก็ไม่อยู่ในร่องในรอย เพราะจิตใจมุ่ง อยากจะได้อย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจผลเสีย ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า จึงต้องประสบความหายนะ เพราะดูแต่ได้ ไม่ดูเสีย ความโลภ ทำให้คนประสบกับความหายนะมามากมาย นักต่อนักแล้ว คนเราเนี่ย ทำให้ความสำคัญในการศึกษาธรรมะ ไม่รู้จักการดำรงชีวิตที่ถูกวิธี ไม่ฝึกฝนอบรมตนเอง ให้รู้เท่าทันกิเลส ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามกระแสของกิเลส จิตใจก็จะตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้ชีวิต มีแต่ความเสื่อมถอย ดังนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะใดก็ตาม ควรให้ความสำคัญในการฝึกฝนอบรมตนเอง เมื่อรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดี ทั้งทางกาย วาจาและทางใจ ควรรีบแก้ไขปรับปรุง ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ อย่าปล่อยให้ใจไหลไปตามอำนาจของกิเลส นิสัยที่แย่ๆต้องรีบแก้ให้ได้ในชาตินี้ อย่าให้ติดไปข้ามชาติ ชีวิตจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ครั้นสอนตัวเองได้ดีแล้ว จึงหาโอกาสแนะนำคนอื่น ตามความสามารถที่ เราจะทำได้ การสอนคนอื่นนั้น ได้เท่าไหร่ ก็เอาเท่านั้นแหละ อย่าไปทุกข์ใจ เมื่อเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราแนะนำ ให้ดูอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิจ๊ะ แม้พระองค์ก็ยังตรัสว่า อัคขาตาโรตถาคตา พระตถาคต เป็นเพียงผู้ชี้บอก หนทางสวรรค์นิพพานเท่านั้น ใครอยากไปสวรรค์หรือนิพพาน ก็ต้องทำตามที่พระองค์ทรงแนะนำ ส่วนใครไม่เชื่อ หรือไม่ปฏิบัติตาม พระองค์ก็ไม่ได้ทรงท้อถอยหรือน้อยพระทัย ทรงทำหน้าที่บรมครูอย่างเต็มที่ จนถึงวันปรินิพพาน เพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกคน มันสอนตนให้พ้นภัยจากอบาย อย่าเห็นแก่ความสุขสบายในช่วงสั้น ให้ทุ่มเท ฝึกตนชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จะได้เป็นที่พึ่งให้กับมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต